สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ จักรวาลเตรียมส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณในเร็วๆนี้ มาดูกันซิว่าช่วงเนี้ยจักรวาลเนี่ยเขาเตรียมส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณกันบ้างนะคะ การอ่านไพ่ของเราก็เหมือนเดิมตามความเข้าใจนะ เป็น random นะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลย ทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธินะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆ คลิปดีๆของช่องเรากันนะคะ ใครใจดีนะ กดตุ่ม Super Thanks เนาะ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูกันซิว่าช่วงนี้จักรวาลเตรียมส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณนะ จักรวาลเตรียมส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณกันบ้างในช่วงนี้นะคะทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธิ โฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆทุกคนนะคะ จักรวาลเตรียมส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณกันบ้างในช่วงนี้ ขอพลังงานมาก่อนนะ สิบใบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มาดูกันหน่อยเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของคุณในช่วงนี้ สามถ้วย โอ้โห ช่วงนี้คุณอาจจะแบบ โอ้โห สายปาร์ตี้ สายปาร์ตี้ สายสนุกสนาน สายสังสรรค์ สายมีความสนุก มีความบันเทิงเนาะ งานกลุ่มโดดเด่นเนาะ เพื่อนฝูงโดดเด่นนะ โห เป็น เป็นแบบ เป็นช่วงจังหวะเวลาของคุณนะ ช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีความสุข อาจจะมีความบันเทิง อาจจะได้สังสรรค์ อาจจะอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับคนรอบข้าง อยู่กับพี่น้องบริวารนะ อยู่กับคนรอบตัวนะ เป็นความสุขที่ดี ได้ ได้เมาท์มอยพูดคุยเนาะ หรือจัดปาร์ตี้ หรือว่าได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่าง อื้อหือ เป็นความสดชื่นสดใสอะ เออเนาะ พลังงานของคุณดีนะ พลังงานคือเปิดมาใบแรกเป็นแบบนิมิตหมายที่ดีเลยประมาณนี้ สามถ้วย Three of Cups นะ อ่ะ มาดูกันหน่อยว่าจักรวาลเนาะกำลังส่งมอบสิ่งใด เตรียมส่งมอบสิ่งใด โอ้โห Wheel of Fortune นะฮะ คือจักรวาลบอกว่าเนี่ยมันถึงโชคจังหวะของคุณแล้ว มันถึงดวงชะตาของคุณแล้วนะ กงล้อแห่งชีวิต กงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งความสำเร็จ กงล้อแห่งความโชคดี โชคเข้าข้าง ดวงชะตาเกื้อหนุนนะ คือ ต้องบอกได้เลยสามถ้วย Wheel of Fortune เปลี่ยนไปตามเวลาที่เหมาะสมและเหมาะควรที่คุณกำลังจะได้สิ่งดี ดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถึงจังหวะเวลาของคุณ ที่ดวงคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีหรือความโชคดีบังเกิดขึ้น ในช่วงจังหวะดวงชะตานี้ อ่าเกณฑ์ชะตาของคนที่มีโชคมีลาภเกณฑ์ชะตาของคนที่ดวงเปิด เกณฑ์ชะตาที่เขาเรียกว่า คือจักรวาลเนี่ยเตรียมส่งมอบความโชคดีให้กับคุณแน่นอนนะดวงเข้าข้างจักรวาลเกื้อหนุนประมาณนี้เลยนะเร็วๆนี้นะมองเห็นพลังงานของใครบางคนเร็วๆเนี้ยคุณมีโอกาสมากที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีที่คุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะนี่เห็นไหมความก้าวหน้า แปดไม้เท้าความก้าวหน้าชีวิตของคุณต่อจากนี้จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้านะคุณโฟกัสคือถ้าคุณโฟกัสอยากที่จะให้การงานหรือสิ่งที่คุณทำมีความเจริญรุ่งเรืองกิจการธุรกิจหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมีการขยับขยายมีความก้าวหน้าเนี่ยคือสิ่งสิ่งนี้มันกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณคุณจะประสบความสำเร็จในการงานคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำคุณจะมีความก้าวหน้าชีวิตเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นเห็นไหมไพ่แปดไม้เท้ามา Wheel of Fortune แปดไม้เท้าโอ้โหข่าวดีกำลังมานะใครบางคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะใครบางคนอันนี้เป็นเคส by เคสเป็นพลังงานโดยรวมนะคะบางคนเนี่ยกำลังจะได้รับข่าวดีนะบางคนกำลังจะมีแบบมีคนส่งข่าวดีมาให้มีคนติดต่อเรื่องราวข่าวดีมาให้เห็นไหมคุณเป็นคนไม่ย่อท้อเป็นคนเก่ง เป็นคนที่พร้อมที่จะสู้จะลุยเป็นคนที่พร้อมที่จะอ่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องงานเนี่ยคุณพร้อมทำนะการงานเนี่ยคุณพร้อมที่จะทำนะการงานคุณพร้อมที่จะลุยการงานคุณพร้อมที่จะคือคุณอยากมีความก้าวหน้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือคุณนะรู้จักคือคุณแบบมีการแบบพร้อมพร้อมพร้อมสู้พร้อมลุยเกี่ยวกับเรื่องการงานพร้อมทำเกี่ยวกับเรื่องการงานพร้อมที่จะแบบอยากมีชีวิตที่มันก้าวหน้าอยากมีชีวิตที่มันดีขึ้นอยากมีการเติบโตอยากมีความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งสิ่งนี้คือจักรวาลเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเนี่ยคุณน่ะเป็นคนที่มีความเพียรมีความพยายามมีความมานะเห็นไหม เจ็ดไม้เท้าคือการต่อสู้เจ็ดไม้เท้าคือการปกป้องเออเนาะบางครั้งคุณก็แบบ บางครั้งจักรวาลเหมือนกับว่าพยายามปกป้องพยายามช่วยเหลือคุณหรือว่าพยายามเขาเรียกว่าปกป้องสิทธิ์คุ้มครองสิทธิ์ให้กับคุณด้วยนะคะประมาณนี้แล้วก็จักรวาลเนี่ยเขาพยายามที่จะแบบ ผลักดันนะให้คุณนะมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งมีความใจสู้มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณพยายามภาคเพียรจะทำเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จเห็นไหมจักรวาลเตรียมส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณอีกในช่วงนี้อ้าเก้าดาบนะเก้าดาบแล้วก็ตามมาด้วย Hanged Man เห็นไหม Hanged Man เนี่ยตั้งแต่คือตั้งแต่เต้ยเต้ยแบบเปิดไพ่มาแล้วแบบสับสับสับไพ่ตั้งแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้อัดคลิปเนี่ยคือเขาพยายามจะขึ้นพยายามจะให้เห็นเนี่ยคือตรงเนี้ยบอกได้เลยนะจักรวาลเนี่ยเขาเกื้อหนุนคุณนะเขาพยายามที่จะเขาบอกว่าเนี่ยใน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 สิ่งที่คุณเจออยู่ในปัญหาที่คุณเผชิญอยู่อ่าหรือว่าเรื่องอะไรก็ช่างที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความกังวลมีความไม่สบายใจนะมีความรู้สึกว่าเนี่ยจักรวาลเนี่ยเขาพยายามแบบพยายามที่จะช่วยเหลือแก้ไขให้คุณได้ผ่านพ้นมันไปได้ The Magician มาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจักรวาลคือหนึ่งเลยจักรวาลกำลังจะส่งมอบความสามารถพิเศษให้กับคุณจักรวาลกำลังจะส่งมอบสติปัญญาให้กับคุณจักรวาลกำลังจะส่งมอบความสำเร็จให้กับคุณนะจักรวาลกำลังจะส่งมอบความกล้าหาญความมั่นใจความความเขาเรียกว่าความเพียรให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะเก้าดาบ The Hanged Man สี่เหรียญตรงนี้แล้วก็มา The Magician เนี่ยได้มีความรู้สึกว่าเนี่ยจักรวาลเนี่ยเขาจะทำให้คุณแบบได้ในสิ่งที่คุณรอคอยได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเออนะจักรวาลกำลังเตรียมส่งมอบสิ่งนี้ให้กับคุณแน่นอนนะโอ้โหพลังงานสิบถ้วยแน่นอนคุณจะมีความสุขความสำเร็จคุณจะมีความสมหวังจักรวาลกำลังเตรียมส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแน่นอนตามมาด้วย The Emperor เห็นไหมมันเป็นพลังงานที่ดีมันเป็นพลังงานที่ประสบความสำเร็จมันเป็นพลังงานที่ของคนที่กำลังจะได้ถูกปลดล็อกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมมันเป็นพลังงานของการตื่นรู้ด้วยนะสติปัญญาความฉลาดการตื่นรู้การหลุดพ้นจากห้วงจังหวะของอะไรบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมจักรวาลเนี่ยเขาเตรียมส่งมอบสิ่งนี้ให้กับคุณนะคือคือเป็นเป็นพลังงานที่มันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นมันเป็นพลังงานที่จะมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นนะจักรวาลเขาเตรียมส่งมอบสิ่งนี้ให้กับคุณอ่ะการต่อสู้การแข่งขันปัญหาความยุ่งยากเห็นไหมอ่า Page of Cup แล้วก็ตามมาด้วย The Empress เห็นไหม The Emperor กับ The Empress เนี่ยเป็นขึ้นคู่กันนะหกเหรียญไอ้หกถ้วยโทษทีอ่าไหนๆเขาอยากจะออกหกถ้วยหกเหรียญเห็นไหมพูดไปก่อนแล้วตอนแรกพูดหกเหรียญแต่คือเป็นหกถ้วยไงแต่พูดผิดเป็นหกเหรียญสุดท้ายก็หยิบได้หกเหรียญจริงๆคือพลังงานที่เขาอยากจะออกอยากจะเกิดขึ้นมา Queen of Cup ราชินีถ้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือมันเป็นพลังงานของการความสมบูรณ์แบบมันเป็นพลังงานของการเติมเต็มมันเป็นพลังงานของความ สมปรารถนาก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าจักรวาลเนี่ยกำลังจะส่งมอบสิ่งใดให้กับคุณคือความมั่นคงนะ ความมั่นคงนะ ถ้าเกิดว่า คุณจะต้องใช้สติใช้ปัญญาสมมติ สมมติในการสอบบรรจุอ่าสมมตินะอันนี้ยกตัวอย่างนะ อี เอ็กซ์ หนึ่ง ยกตัวอย่างสมมติว่าในการสอบแข่งขันหรือสอบบรรจุหรือสอบอะไรก็ช่าง หรือว่าในการแข่งขันอะไรก็ช่างนะคุณจะต้องใช้สติใช้ปัญญาเนี่ยทีนี้จักรวาลเนี่ยท่านกำลังจะส่งอะไร ท่านกำลังจะมอบอะไรกับคุณ แน่นอนชัยชนะ ความสำเร็จ ความแข็งแกร่ง The Emperor The Empress เนี่ยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ถ้าถามว่าไพ่คู่คุณคุณขึ้นไหมขึ้นนะไพ่คู่ไพ่ support ไพ่อุปถัมภ์คุณขึ้นนะ The Emperor The Empress เนี่ยเป็นไพ่คู่อ่ามันเป็นพลังงานของไพ่จักรพรรดิกับไพ่จักรพรรดินีมันเป็นไพ่ใหญ่นะมันเป็นพลังงานที่อ่ามีความเติมเต็มแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพลังงานของหนึ่งเลยเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอาทิตย์หน้าที่การงาน ความมั่นคง ศักยภาพของชีวิต หรือบารมี อ่าบารมีที่มันแบบ ระดับที่เป็นแบบ skill ที่แบบเป็นเลเวลที่ up สูงอะอัปเดตขึ้นอะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลเนี่ยเขาเตรียมส่งมอบสิ่งนี้ให้กับคุณนะ พลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะอาจจะเจอ คนอุปถัมภ์อาจจะเจอคู่อุปถัมภ์คู่บุญคู่บารมีเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีก็ได้นะหรือถ้าใครเป็นคนโสดเนี่ยคุณอะมีโอกาสมีแนวโน้มเลยที่คุณจะเจอคู่แท้นะหกถ้วยหกถ้วยหกเหรียญคือคือถ้าหกถ้วยหกเหรียญเนี่ยคือได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนการ support ก็คือหนึ่ง หนึ่งจะเกิดจากคู่ของคุณสองเกิดจากเจ้านายสามเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่สี่เกิดจากบุญกุศลจากบารมีหรือเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยจะเกิดในสิ่งสิ่งนี้นั่นคือสิ่งที่จักรวาลกำลังเตรียมส่งมอบให้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะจะได้ <coughs> จะได้รับความโชคดีได้รับความอนุเคราะห์จากจักรวาลจาก <coughs> เบื้องบน จากของใหญ่ของสูงจากจากสิ่งสูงอ่ะเออนะคุณจะได้รับสิ่งนี้ก็คือว่ามันเหมือนประมาณว่า ประมาณคืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางคนนะเป็นบางคนเป็นบางกรณีถ้าใครดวงดีใครโชคดีใครบุญถึงบารมีถึงเนี่ยคือดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงใหญ่เป็นดวงของคนมีบารมีมีบุญนะ The Empress ตรงเนี้ยได้มีความรู้สึกว่าเนี่ยปาฏิหาริย์เรื่องราวข่าวดีจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณกำลังจะได้อะไรแบบ แบบไม่คาดคิดแบบปาฏิหาริย์นะเนาะแล้วมันมาจากข้างบนมันมาจาก ของสูงสิ่งสูงประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกเหมือนกัน คือความรู้สึกเป็นเช่นนี้ ความรู้สึกว่าเนี้ยมันมาจากความดีของคุณ มันมาจากบุญกุศลของคุณ มันมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน หรือว่ามันมาจากคน คนที่มีระดับสูงๆ อืม ประมาณเนี้ย ที่จะส่งมอบมาถึงคุณ เนี่ยก็คือมันเป็นพลังงานของคือ คือบางทีอ่ะจักรวาลอ่ะ บางทีเขาให้แบบให้เปิดให้แค่เนี้ย ให้พูดให้แค่เนี้ย ให้เซนส์ให้ไกด์มาแค่เนี้ย โอ้ ให้ทรายมาแค่เนี้ย บอกมาประมาณแค่เนี้ย ว่าเออเนี่ยสื่อทรายมาประมาณนี้นะ ว่าคุณกำลังจะได้อะไรแล้วแหละ คุณกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วแหละนะ แต่คือว่ามันอาจจะเป็นแบบความลับอันสุดยอดที่แบบไม่สามารถเปิดเผยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้รู้ว่าเป็นสัญญาณ เป็น อ่า เป็นสื่อ เป็นสาย เป็น เป็น เป็นแบบ เป็นทรายแบบ เขาไกด์มาว่า เออ เนี่ยมันเป็นสิ่งดีนะ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าชื่นใจนะ มันทำ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความอิ่มเอมใจ มีความ อ่า ปลื้มปริติ เออ ประมาณนี้เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือไพ่ตรงเนี้ย หกถ้วยกับหกเหรียญเนี่ย มันคืออดีตชาตินะ อดีตชาติและบุญกุศล อ่า บุญในอดีต อาจจะกำลังส่งผลให้คุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนี้ หรือว่า ความเมตตา ความเมตตาจิต ความมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมี เมตตาบารมีที่คุณสร้างเอาไว้สะสมเอาไว้อะ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติที่แล้ว เออ ชาตินี้ภพไหนก็ช่าง เนี่ย คือมันกำลังส่งผล มันกำลังสะท้อนว่า เนี่ย สิ่งสิ่งนี้กำลังจะถึงคุณ คุณกำลังจะได้รับในสิ่งสิ่งนี้ทีเนี้ย พอท้ายสำรับอะ ท้ายเด็กของคุณอะเป็น Queen of Cups ตรงเนี้ย ได้มีความรู้สึกว่าเนี่ย คุณกำลังจะสมปรารถนา ชีวิตของคุณกำลังจะมีความสมบูรณ์แบบ ชีวิตของคุณกำลังจะมีแบบ อ่า ความ เขาเรียกว่าละมุนอะ ความละมุนละไมสมดุล เออ เกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดว่า ความละมุนละไมนุ่มนวลอะ นุ่มนวลละมุนละไมมีความสุข มีความราบรื่น มีความสมบูรณ์แบบ มีความ มีความ abundance มีความ success อยู่ในตัว เออ คือ คือมันจะอยู่ใน สิ่งสิ่งเดียวกันเลยตรงเนี้ย มันเป็นพลังงานตรงเนี้ยที่มันจะเหมือนกับว่าเนี่ย คือมันเป็นพลังงานของความสำเร็จ มันเป็นพลังงานของชัยชนะ มันเป็นพลังงานของความแข็งแกร่ง มันเป็นพลังงานของความมั่นคง มันเป็นพลังงานของศักยภาพ หนึ่ง ในตัวของคุณ สอง จักรวาล สาม อ่า สิ่งที่มัน protect ของคุณอะที่มันปกป้องคุณอยู่อะคืออาจจะเป็นแบบพลังของบุญกุศลของคุณก็ได้ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แล้วมันส่งมาในรูปแบบของพลังงานต่างๆนะ เพราะ Wheel of Fortune นะสามถ้วย Wheel of Fortune ได้มีความรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะโชคดีนะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับข่าวดีนะ เป็นพลังงานของคนที่มันเหมือนกับว่าเนี่ยคุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนี้นะสิ่งที่คุณอาจจะแบบปรารถนามานานอยากได้มานานหรือรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันกำลังจะส่งผลนะ มันกำลังจะประสบความสำเร็จนะ ทีนี้เนี่ยสิบถ้วย The Emperor ห้าไม้เท้า อ่า Page of Cup อ่า The Empress แล้วก็ Six of Cups Six of Pentacles เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มา Queen of Cup ตรงเนี้ยมีความรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยคุณจะสมปรารถนาคุณจะสมหวังเนื่องด้วยเนื่องด้วยว่า มันถึงจังหวะมันถึงเวลาอาจจะเกิดจากแต้มบุญคุณกำเนิดและแต้มบุญคุณเกิดและชะตาคุณเปิดและดวงเข้าข้างคุณและโชคมาและอะไรประมาณนี้เนี่ยคุณกำลังจะได้ในสิ่งสิ่งนี้นะก็คือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ คุณนะต้องการคุณรอคอยคุณปรารถนาคือความต้องการเนี้ยก็อันนี้ก็ต้องพูดมันเป็นพลังงานโดยรวมเป็น random มาเนาะคือบางคนก็มีความต้องการที่หลากหลายแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันถูกไหมการงานการเงินความรักความสำเร็จธุรกิจกิจการหรือชีวิตสุขภาพอะไรอย่างเนี้ยคือตรงเนี้ยคือคุณกำลังจะได้นะมันจะตอบโจทย์กับกับคุณมากเลยถ้าคุณถ้าคุณรับฟังรับชมคลิปนี้อยู่ในขณะนี้คือสิ่งสิ่งนี้กำลังตอบโจทย์ให้กับคุณมากเลยนะมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะนี่คือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยกำลังเตรียมนะส่งมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาจักรวาลคุ้มครองครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาประทานโชคเปิดดวงเปิดลาภนะคะโชคดีค่ะสวัสดีจ้า